วันนี้มวยศึกเพชรยินดีก็ถือว่าสนุกสนานใช้ได้นะครับ คู่สนุกดูเดือดเนี่ยผมว่าคู่ชัยโยกับสั่งฟ้านะครับผมว่าคู่นี้นี่พลิกไปพลิกมานะครับผมว่าสนุกละคู่นี้ ถือว่าวันนี้มวยสนุกใช้ได้นะครับได้เสียทุกคู่นะครับก็เสี่ยโบ๊ทก็จัดไว้ดีนะครับแฟนมวยเข้ามาชมในเวทีบ้างนะครับคนจะได้เยอะนะครับเยาวชนก็เข้ามาชมมวยกันเยอะๆนะครับ ครับ
สวัสดีครับพบกับผมมวยหูเกม8นิ้วนะครับมวยหูหวานเจี๊ยบศึกเพชรยินดีถือว่าชกสนุกครับคู่ขี้สูสีนะครับตั้งแต่คู่แรกนะครับก็ถือว่าได้เสียนะครับสายฟ้าน้อยกับขุนศึกเนี่ยขึ้นมาราคาต่อรองเบียดไหนเบียดนั่นก็ชี้ตัวเล่นนะครับผมพากอยู่หมัดเด็ดมวยไทยนะครับลองเข้าไปฟังนะครับติดตามได้นะครับที่ผมพากอยู่ทุกวันนะครับคู่ที่3นี่พีรพัฒน์นะครับถือว่าโตเร็ว แล้วแข็งแกร่งนะครับธรรมดาพิกัดเวทนี้ไฟแล้วมาต่อยชนะโควิวเวท108 ปอนด์เนี่ยพีรพัฒน์ธรรมดาจะต่อยอยู่106นะครับไม่ใช่เวทเขาแต่เขาสามารถทำได้ต่อไปนี้ก็ดูแล้วนะเด็กคนนี้แข็งแกร่งแข็งแรงอนาคตไกลนะครับพีรพัฒน์นะครับคู่ที่4นี่นะครับชัยโยกับสั่งฟ้านี่ถือว่าพลิกไปพลิกมานะครับต้นๆราคาหน้าเสือเนี่ยทีมงานชัยโยดีกว่านะครับจะดูจะรับแข้งซ้ายเยอะไปไม่มีบังนะครับเดินไปคว้าโดนแข้งซ้ายก่อนมาคู่สถานเมืองเล็กนะครับกับเพชรนรินทร์นี่คู่นี้โอ้โหร้องกันไม่ไหวนะต่อเสียงแหบเสียงแห้งนะพลิกไปพลิกมานะครับโดนใครโดนก็เสียวแต่สถานเมืองเล็กนะครับอาศัยความแข็งแกร่งนะผมบอกได้เลยนะแข็งแกร่งมากครับไม่หมดเดินต่อยเดินอัดเข้าไปเนี่ยเพชรนรินทร์เนี่ยดูว่าเป็นมวยฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมดีต้นยก5เนี่ยราคากลับมาแล้วผมไม่อยู่นะครับก็ไปพลาดแพ้ไปปลายนะครับก็ถือว่าชกกันสนุกนะครับคู่เอกรายการโยธินนะครับ2ยกเนี่ยนะครับก็มองว่าส่วนตัวนะมองว่าโยธินยังไม่ออกอาวุธยังคุมอยู่ยก3เดินนะครับแล้วผมก็พากไปที่เพจหมัดเด็ดมวยไทยชัดเจนนะว่ายก3เดินนะครับพอเดินคล้องยกเดียวครับ15 1 20 1ก็เลิกเล่นนะครับก็ความแข็งแกร่งสู้ยังไม่ได้ครับกระดูกการผ่านมวยต่อน้ำหนักให้ดูแล้วนะครับคล้องเมื่อไหร่กินเมื่อนั้นครับโยธินข้อแขนแข็งมากครับเวลาที่กดล็อกในนะครับฝากไว้ด้วยครับเด็กรุ่นใหม่ๆลองเข้ามาชมกันที่สนามมวยครับบอกได้เลยนะเร้าใจกว่าชมทางบ้านครับมีโอกาสเข้ามาชมกันเยอะๆครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอะไรก็ไม่ได้ขอตังค์ใครยอดครับชนะแล้วครับอานเมืองเล็ก
วันนี้มวยจัดได้สนุกมากครับผมแล้วก็วันนี้ผมก็มาเชียร์พีรพัฒน์ดาวสัมพันธ์ใหม่ครับต่อยได้ดีมากแล้วมวยได้เสียสนุก สูสีทุกคู่ครับผม คู่เพชรนรินทร์กับสถานเมืองเล็กอันนั้นนะสูสี เล่นกันถึงเงินเล่นกันได้เสียถ้าเพชรนรินทร์ไม่โดนลูกทุ่มลงเนี่ยก็ยังไม่รู้จะชูใครเลยนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะได้มาดูมวยศึกเพชรยินดีนะคะ ก็มวยสนุกมากค่ะทุกคู่ก็มันสุดๆเลยค่ะ ตั้งใจมาดูอาชนัยโดยเฉพาะเลยนะคะ วันนี้อาชนัยชกผลมวยก็แพ้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะสู้ใหม่นะคะ
อยากให้เพื่อนๆผู้หญิงนะคะ มาดูกันเยอะๆนะคะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ
มวยชกกันดีครับต่อยกันสนุกได้เสีย ราคาต่อรองอะไรโอเคหมด ตำหนิของนักมวยอาจจะมีนิดนึงคือคู่เอกเนี่ยมุมมองของเซียนมวยคิดว่าโยธินน่าจะดึงคือตำหนิตรงนี้แค่นิดเดียวเองภาพรวมออกมาดี ใช้ได้เลยครับ
วันนี้มีคู่ไหนชกสะใจเฮียไหมครับวันนี้ครับ
สถานเมืองเล็กอะครับคือเด็กตัวเนี้ยหัวใจไม่ยอมแพ้ เป็นมวย ถูกฉลาดชกสนุกเป็นมวยแม่เหล็กของเพชรยินดีครับตัวนี้ผมว่าน่าที่จะจัดบ่อยๆแล้วก็ไอ้นี่อีกตัวก็คือไอ้ตัวอะไรตัวเล็กอะชื่ออะไรที่น้องบัวชอบอะครับไอ้ตัวเล็กอะที่บูล้างผลาญเลยมันต่อยทรงเดียวกับสถานเมืองเล็กเนี่ยบูดุดัน ไม่ยอมแพ้บ่อยยั่นวงการมวยอะคือเขาต้องการอะไรมวยต่อยสนุกมวยไม่ยอมแพ้ไอ้เด็กสองตัวเนี้ยจะทำให้ศึกเพชรยินดีเนี่ยมีชื่อคือจัดมวยสนุกมันเรื่องค่ายชนค่ายอ่ะผมเป็นคนริเริ่มคือหนึ่งเนี่ยเราไปปลุกกระแสที่ลุมพินีตอนเนี้ยนักมวยเนี่ยค่าตัว 4-5 หมื่น 5-6 หมื่นเนี่ยลุมพินีไม่กล้าจัดกันเพราะว่ามันแบกภาระขาดทุนแต่ถ้าเราไปปลุกกระแสที่ลุมพินีโดยการเอามวยค่ายยกค่ายไปเนี่ยหรือไม่จำเป็นต้องยกค่ายหรอกครับผมว่าค่ายละ3คู่ผมว่าสร้างสีสันเพราะอะไรค่ายใหญ่หนึ่งมันมีแฟนคลับ2มีตัวเงินมวยขึ้นมาได้เสียแน่นอนผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยน่าที่จะทำเพื่อปลุกกระแสวงการมวย